สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Legends กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ย เราก็กลับมาอยู่กับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย มันเพิ่งครบรอบ สาม ปีนะครับ เขาเลยเอากาชาใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือตู้กาชาของ super saiyan โกจิต้าสี่นะครับ กับ เมิร์ซามัสุนะครับผม ซึ่งมันเป็นตู้ตัวละครที่โคตรจะเก่งเลยนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะฮะ คือไม่มีไม่ได้นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชากันเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมเปิดกาชากับเพื่อนของผมไปนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น คลิปนั้นให้ดูนะครับผม กูเปิดอะไรดีวะไอ้เหี้ยคิดก่อน อ่า เปิดตู้อันนี้วันนี้แล้วกันมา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  นิ้วกูอยู่ไหน โอเค นิ้วอยู่นี่ ฮะ ตั๋วสักรอบก่อนเหรอ อ่ามามามาตั๋ว อันไหนกดปกติอันนี้ป่ะปกติ ไอ้เช่นนี่ตั๋วเดียว ไม่ใช่ อันนี้ เออ ปล่อยเกลือ ปล่อยเกลือ อ่า loading ธรรมดา โอเค ดีดีดีปล่อยเกลือ skip ไปเลย skip ไปเลย รออะไรอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กูจะมาปล่อยเกลือแต่นี่คืออะไร ฮะ เดี๋ยวก่อน กูจะปล่อยเกลือ ไม่ใช่ skip ตัวอะไรวะ โอ้โห ไม่กับวิจิต้าก๊อตแดงไอ้ห่าเกลืออย่างเก่า ตัวอย่างเก่า ขอบคุณครับ อ่ะ มามามาไอ้เหี้ยกูเหมือนปล่อยเกลือ เออก็ปล่อยเกลืออะไรจริงไม่ไม่ค่อยดีต่อตัวนี้ อ่ะ มา อ่าโกจิต้าอยู่ไหนวะ อันหนึ่งโกจิเอ้ยมึงอย่าเพิ่งรีบกดสิอ่ะโกจิต้ามอติอยู่ไหน เอามาอยู่นี่โอเค อ้าวชิบหายแล้ว กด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  ดาวน์ loading ไอ้เหี้ย loading ไม่เอา no ดาวก็บอล เฮ้ยดาวก็บอลว่ะ ดราก้อนบอลตัวอะไร อ้าวกูปล่อยไปแล้ว อันนี้กูได้ดราก้อนบอลกูชนะ <laughs> เหมือนมีคนเกลือเหมือนมีคนเกลือไงไม่รู้ ตัวที่สอง มาแล้วเดี๋ยวจะดูดิอ่ะ วันพันแมนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เป้า เชี่ยบู อะไรวะเนี่ย โอ้โห เกลือแดก จี จี Easy ทุกคน แม่งเอ้ย โคตรเกลือ โอ้โห ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับผม ผมเปิดเนี่ย แต่ผมได้ sparking สี่ตัวมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับผม ก็ถือว่าเป็นกาชาที่ไม่ค่อยเกลือนะครับ แต่มันออกตัว sparking ที่ผมไม่ต้องการเลยนะครับผม ผมมีจำนวนเพชรอยู่ พันห้าร้อย เพชรนะครับ ตอนผมกลับมาเล่นนะฮะ แล้วผมฟาร์มไปนิดหน่อยด้วยก็มีประมาณนี้นะครับผม ซึ่งผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเปิดตู้ไหนดี ซึ่งก่อนหน้านี้นะที่ผมเปิดไปคือตู้ของโกจิจ้าซูเปอร์ไซย่าสี่นะครับ ก็คือห้าร้อยเพชรนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะมาเปิดตู้หมวดซามัสุหนึ่งมัลตินะครับ แล้วอีก หนึ่งพัน เพชรผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดตู้ไหนดีนะครับผม งั้นถ้าเอาเป็นว่าถ้าผมเปิดห้าร้อยเพชรแรกและได้เหมือนซามัสุเลยเนี่ย ผมจะเอาเพชร หนึ่งพัน เพชรไปเปิดตู้ของโกจิต้าซูเปอร์ไซย่าสี่นะครับ เอาตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มการเปิดกาชาสุดแสนจะ epic ของเรากันเถอะนะครับผม ไป let's go อือหือ downloading ไม่มีนะครับผม ก็เกลือๆไปนะครับ สภาพนี้นะฮะ
オラが相手だ。おい、オラの全力だ。
จะมีเฟกหรือเปล่านะครับ มาดูกันดีกว่า
許さない。殺しちゃ。言っとくが。だらしないわ。
อือหือ
覚悟しろ。
เฟกนะครับ
よろしくお願いします。
โอ้ ของดี ของดีครับท่านผู้ชม แอนดรอยยี่สิบเอ็ดกู๊ดโคตรดีเลย
邪魔をする。
เอาว่า
仕方ない。僕の番だぞ。
เฮ้ย ถือว่าดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม โคตรดีเลย เอาอะไรไง แล้วหนึ่งพันเพชร เอาตู้อะไรดีเนี่ย โอ้ คิดหนักนะฮะ เอาตัวอะไรดีอะ คืออยากได้ทั้งสองตัวเลยอ่ะ เหมือนสมาร์ทสุก็โคตรเท่ โกจิต้าก็โคตรเท่นะครับผม เท่ทั้งคู่อ่ะ แม่งเอ้ย ขัดดวงก่อนแล้วกันนะฮะตู้นี้นะ ขัดดวง ขัดดวง มา ขัดดวงกันเล่นๆนะฮะ
やるしかねえか。
ตอนนี้ผมคิดว่าเหมือน Zamasu มีข้อได้เปรียบมากกว่าโกจิต้าสี่นะครับผม เพราะว่าเนื่องจาก damage ที่มันทำได้เนี่ยมันแรงมากๆเลยนะฮะ แต่แพ้เขาเฉย โอเค ก็ถือว่าขัดดวงนะครับผม
いいじゃない。任せて。あんたな。
โอเคนะครับ ปล่อยเกลือไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ ตัดสินใจได้แล้ว มา เหมือนสมัตฉันจะเอาแกให้ได้ มา ขอร้องนะ downloading ออกให้ผมเถอะ อยากได้จริงๆ สามปียังดี ขอให้มีอะไรดีๆกับผมบ้างนะครับ มา โอ้โห ไม่นะ
やるしかねえか。
โอ้โห เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน จุกด้วย
何このフリーザが。
ここからが。貴様がだ。
あんたな。
มาแล้วนะฮะ
これでお前はおしまいだ。
โกลเด้นครูสตัวอย่างกาก
抹殺。
โอ้โห ยูทูบเบอร์งบน้อยอย่างเรานี่ไม่เคยได้อะไรดีๆกับเขามาเลยนะฮะ เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆเลยนะครับผม งั้นก็ไปเปิดตู้ตั๋วกันรัวๆเลยนะครับจังหวะนี้ แล้วทีนี้มา downloading คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ downloading ตอนเนี้ย จุกอีกแล้ว
何このフリーザが。ガタガタ言わずにかかって。
โอเคครับวิดีโอใหม่ผมจะไม่มีนะฮะ
ここから。
消えろ。
まだま
許さない。
どうお前。俺は前の。
เอาที่เธอสบายใจนะครับ ปล่อยเกลือให้เต็มที่เลยนะฮะ เอาจริงๆหน้าตู้ก็ดีทุกตัวเลยนะครับผม อยากได้เซลล์อะเอาจริงๆเซลล์เซลล์ตายแล้วเกิดใหม่อะโคตรดีเลย
おめえはオラに勝てねえ。俺は怒ったぞ。くぞ。めはめ。
มาติดนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผม
好き勝手。
この鬼もクソが。負けるわけ。
โอเคนะครับ งั้นเราไปต่อกับมอต่อไปเลยนะครับผม โอ้โห โล่งขนาดนี้
オラの全力めはめ。
โดนต่อยเลสซะขนาดนี้แล้วนะครับผม
やべ。
อือหือไม่แพ้ให้เขาอีกนะฮะ
貴様のエネかなりのエお遊び。
はい。
援護する。この鬼。
俺はま、
貴様が
だらしないわね。
貴様の。
เรียบร้อยนะครับฮีโร่มัลตินี้นะฮะ ไปต่อกันเลยนะฮะ เฮ้ย downloading ว่ะ
おめえをぶっ倒す。俺は怒ったぞ。えい。
オラの全力だ。めはめ。何このフリーザが。好き勝手には本気でぶつかってこい。
โอ้โกคูเมื่อกี้หายากนะฮะ
これが最悪。お前の平和を守るためかなりの
ช้างตัวนี้เซ็นใครได้นะครับผม
逃がさないよ。
ไปเหลืออีกห้าสิบโลนะครับผม โอ้โห ดาวน์โหลดดิ้งกันอีกแล้วนะฮะ
おめえをぶっ倒す。俺は怒ったぞ。おりゃ、オラの全力だ。めは、ああ、そんなもんか。
まだまだや。諦めんぞ。お前の力。
โอ้โกคูตัวนี้นะครับผม เอาจริงๆก็เห็นพวก top player ใช้บ่อยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ได้ตัวใหม่มาเข้าคอลเลกชันนะฮะ มา downloading อีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชม
やるしかねえか。
<laughs> สองตัวนะฮะ
パワーでいくぞ。オラの全力だ。めはめ。オラの勝ちだ。バカだ。
行きますよ。さあ行くぞ。見えられる
เซลล์ตัวนี้ก็เซ็นใครได้นะครับ แต่เก่ามาก
まあ、私の
บูมาทำทีมบัปปี้โกนะครับ
負けるわけ。本気
殺しちゃう。
消え去れ。
ไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยเว้ย
おめえはオラに勝てねえ。
เฮ้ยเผาไฟไปว่ะ
俺は怒ったぞ。オラの全力だ。
มาจุอีกแล้วนะครับผม
このフリーザが。
まだまだ。
オラに任
私一人でもやってみ
ไม่นะครับ
だらしないわ。
平和を守るためには。さあ行くぞ。
โอ้โหไม่สามล้อแดงแล้วนะครับผมโคตรเยอะเลยไม่เอ้ยคือได้จนไม่อยากได้แล้วอะได้เยอะมากเลยนะฮะ
おめえはオラに勝てねえ。
เอาเข้าไปนะครับผม
この
無駄なことは。
手間か。
好き勝手。
手間
好き勝
かなりのエネルギー。
僕の
手間。
ฮีโร่โมติอีกแล้วนะครับผมจะไม่มีโกคูซูเปอร์ไซยาสี่เลยเหรอ
オラが相手だ。
โอเมก้าชันรอนก็ไม่คิดจะออกให้ผมด้วยนะครับ
オラの全力だ。
所詮だらしないな。
好き勝手。
手間かけ。
はい。
さあ行くぞ。貴様らには
ファイト。援護する。
任せて。
โอ้โหโคตรเกลือเลยนะครับ แม่ คลิปนี้ก็จบไปกับการที่ผมเกลืออีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ผมจะเกลือทุกเกมไปตลอดกาลเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แหม่ แต่ผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งช่องผมน่าจะมีตัวละครดีๆใช้กับเขาบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับคลิปเปิดการเปิดกาชาในคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงแล้วก็ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยได้คลิปเลยนะครับผม งั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ